อ้ายอีเปรตช่วยกูกันกูพลัดแล้วว่าแปลงร่างอ้ายไรงั้นเฮ้ยแข้งอะไรแข้งแย่งโมงกูแล้วเฮ้ยแปลงร่างอีเปรตนี่แปลงไว้ใส่มึงตาเล็บข้างเดียวอ๋อท้องข้างเทเลอร์น้ำเคยน้ำน้ำเคยน้ำเคยกูหมากจริงๆเออเรากรองเท้าที่ขวาเครื่องที่ฟ้ามาแล้วอ่ามาเลยช่วยงามแปลงร่างปีศาจพวกไม่ได้เราอันนั้นเออขวาวิ่งมาเลยมึงเอ้ยเทเลอร์น้ำเคยมากูพร้อมต่อสู้แล้วบุ้มมาเลยค่ะอีเบลอมาไหนปีศาจตัวไหนเฮ้ยอีน้ำเคยมาอุ้ยเนี่ยเนาะอุ้ยตายแล้วเครื่ององค์ท่องเครื่องมึงร้อยขันนะอีน้ำเคยมาตะค่ะพลังนำเคยแย่งรูวานพร้อมแล้
水と知性の戦士セーラーマーキュリー。水星に代わって
วปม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 อุ้ยอีเป็นนี่แปลงร่างกูแปลงกันแปลงร่าง
お仕置きよ。
ด้วยพลังแห่งจันทราแปลงร่าง ฉันพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับปีศาจเซเลอร์เมนมุตตัง มาเลยด้วยพลังแห่งเมนมุตตังกูจะจัดการปีศาจด้วยเมนของกูเมนมุตตังประทานมาจากสวรรค์มาแล้วเกือกพร้อมกูอยากได้จากตองหนึ่งต่อเดียวมาเลยเมนมุตตังวม มาตาพลังไฟเผาอสุจิ
炎と情熱の戦士セーラーマーズ。火星に代わってお仕置きよ。
มาเลยไอ้ไรชุยพวกนี้พวกเวกโวยวายแปลงร่าง อุ้ยลูกคุณหนูอย่างกูจะข้องรันท่องไอ้ไรไอ้แหลบเคี้ยวจังกูกลัวมันคนคิดเลยเฮ้ยมาแล้วเซเลอร์ไอ้ไรดีอะกูเผื่อนเจ้ามาแล้วเซเลอร์ขี้ยางแห้งพร้อมปฏิบัติการ พลังแห่งนำยางจะจัดการแกเองฉันจะดูดแกฉันจะให้แกมันนึบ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 มันขี้ยางเลยมาเลยปีศาจเป็ดเป็ดมาตะค่ะใครทำแบบทำเป็ดต้องถูกจัดการมาเลยปีศาจพลังขี้ยางขอบจักรวา
イカリスと勇気の戦士セーラージュピター。木星に代わってお仕置きだ。
ลและนางเอกอย่างกูออกปฏิบัติการแปลงร่างพระจันทร์เที่ยวมาแล้วนี่นางเอกนี่เหลืองนี้เออถ้ารูดอุทัยทิพย์เขาอีกแปลงร่างค่ะ เทเลอร์ไรเดียค่ะอุ้ยเป็นพันนีนางเอกรองเท้าสีชมพูทายสิคะฉันเป็นเป็นเทเลอร์อะไร เอออุ้ยตายแล้วโบยัยว่าเผื่อนี้เป็นนี่ว่าช่องผู้กำกับแล้วกูเล่นเงาเฮ้ยแปลงร่างค่ะอุ้ยอยู่ช่วยแปลงร่างนะคะแปลงร่างเป็นเซเลอร์อะไรดีคะแปลงร่างเป็นเซเลอร์ดีเซเลอร์มูนซันค่ะ กับลูเออเลสทีเรียกเลยมาไงค่ะทีเรียกเออเลสมาไงมาข้างไงต้องที่หัวงานไงยี่ห่วงเงลูกไว้ปัดมันหัวเราวิ่งเก็บปีแล้วมาไม่ดูไว้นะ เฮีย เราเลสเนี่ย ยาโอ้ไม่ใช่สาวเองอันนี้น้ำเลี้ยวอ่ะไอ้เนี่ยเลส อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูละเออนี่มันวิ่งเองอันนี้ได้แล้วมั้ยน่าจะ งานกาบิดาพออูไงเอ็นเอ็นอ้าวว่าก็ไงงานตาดีเบลามนายกันกูต้องเต็มมาเต็มมาเฮากระทำเต็มเต็มตาดีเยอะลามเยอะไงปึ๊บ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 แม่เกี้ยวแม่ตูนั่นก็เสียเอ็กซ์นะแต่ไงมันไงล่ะ กาบิดาพอไงไงก็เลยหอยละหมดเนื้อมูไปเด้อเออเลยหอยละ เดี๋ยวติดนกน้ำเอามาด้วยไปเลยเด้องอนาว่าเขาดูไงอยู่นึกกูเลี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเขามีเสียเยอะละวิ
おいかしょ
ดูสาวอ่ะเดี๋ยวงาละหาน้ำ เมางัดตรงนี้เมียลำคอยนดงอดขนาดยุมอดอัลโกเอลามเราสัตว์ดาแต่งัดตรงนี้โคงอกนี้เมียตาตีนักแต่ดูงัดตรงนี้เนี่ยฮะเราเยอะลำงัดตรงนี้เออเลสตาตีปรุงตแต่กันมอส งานแง่บ้านนักแง่ละเบล งานแง่หนักแง่ผ่านแง่ปีเดียวหิวโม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  นาวุนแง่เยอะมันงานละหากระดำเยอะมันยังดักเยอะมันมันมันละดูเขาได้อยู่อ่าเยอะมันอยู่เนี่ยเราตาดีเพียนาเบอร์มียาเกลำโมไว้รู้สอดงอผู้ห้ามเยอะมาได้เลยเอ๊ะเบลมนี่ว้าวเกนั่นว่าแล้วพวกตาดีงานแง่มาเยอะเยอะละมาเฮ้ยลามาที่สุดเขาที่ขาดคนเออเอออีกขามุเปียวมาเยอะมามาเนื้อมาเด้อเลยมาก็โดยฮะแต่ละเดียวเชื่อไงปิงเดียว เงี้ยเยอะไปลูกผมไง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  ไงเต้าเว้ยตามพวกนักพวกเราเซเปีย